สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์อ้ายข่อยมาบ่
กลับแล้วค่ะ
บ่มาแสดงว่าพลาดได้นี่
ถามเบิ่งอยู่ในคลิป
หากหากแล้ววะ
ภาคภาคไปอยู่คุณหมองเจ้า
กุ้งอิหยังก็ตัวใหญ่ๆนี่
ไอ้ต้นกล้านี่แหละภาคเจ้าเฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ด ขายหลายอยู่บ่หมูหน่อยนะ ยี่นี้บ่กูไม่คนอยากซื้ออยู่ด้วยนี่ หมูหน่อยนั่นบ่ บอกแล้วไปเอาหมูยังหลายแต่ดอกหมูเป็ดเก้าจู
เอามาใส่ขี้เหล็กบ่
เมื่อกระต้มจังหน่อย มันก็ใส่แอมขี้เหล็ก
เอาอันมาใส่ออมขี้อิหยังก็ แกงขี้เหล็กบ่เขาเอิ้นเหรอเออแกงคือออมแกงแล้วเนาะเอามื้อนั้นแม่แล้ววะ
นั่งนั่งเขียนเบอร์แล้วไปเนี่ย
ปลากดปลาคัง ซื้อหนังมาแกงใส่อัน
เจ้าคือบ่อัน
ขี้เหล็ก
จะมีโทรศัพท์อยู่บ่ ยิงเขามาหาข่อย
สวัสดีครับสบายดีบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ วันแห่งความรักสิบสี่กุมภา วันวาเลนไทน์หมดแล้ว
นั่นข้าวกะลาบบันไดหันไปฝากแหงมุนก็ตัวหน่อยตัว
โอ้ย ปลาลาบปลาหนึ่งปลาสร้อย แม่ร่อน
ลาบลงไป
<laughs> บรรยากาศยามเช้าครับมื้อนี้วันเสาร์ เสาร์วันหยุดวันหยุดคนก็สิหลายจักหน่อย หมากพริกส้มผักแนวคู่กันต้นเราขายนี่ บักหอยได้บักม่วงหยังมาแม่ ม่วงเบาบ่ฮะ จักบาทละหั่น สามบาท สิบบาทก็มีบัดม่วงเบาขายสิบบาท <laughs> โอ้ย ม่วงเบาสิบบาทแล้ววะ ของเราเอง บรรยากาศแต่เช้าแต่เสีย อาหารการกินบ้านเฮาบักม่วงเริ่มเป็นหมากกับตัวนี่บักม่วงปุ่มบ่นี่ บักม่วงบ้านเฮาพี่น้องอุ้ยบักม่วงปุ่มตัวนี้ มีแต่ตำแซ่บ กินหยังคือกินเป็นแต่แซ่บ กินขนม
ขนมขนม
เอาผักบุ้งมัดหนึ่ง ผักบุ้ง อิหยังนี่บุญน่ะโอ้ยเขียดแล้วก็มีตัวนี้ เขียดโม่ ถุงเท่าใดไหมคะ ถุงละห้าสิบบาท เขียดโม่ ก็ถือว่ายังหลายอยู่ครับอาหาร ช่วงนี้ก็จะเป็นเขียดโม่ไข่มดแดง
อุ้ยจะว่าใส่รถอะไรบ่ดีดี
แสดงว่าผ่านการใส่นานมายาวนาน <laughs> แนวเฮ็ดขนมเราเอ้าคือได้เมื่อละแม่
จ้ะ เมื่อแล้ว
ผู้ขายคือผู้ซื้อบ่ล่ะ ผู้ซื้อ ผักนางอ่างหญ้า บักทั่วบักแตง เขียดคือเก่า เขียดหมูเขียดหมู ท่านผู้ใดอยากมาซื้อเขียดหมูก็ ช่วงนี้ล่ะมันหลายเขาเจ้าว่าเพิ่นว่าวะ แม่นอยู่บ่ล่ะแม่ <laughs> ยามนี้ล่ะมีเขียดหมูเขียดหยังหั่น ไข่มดแดง แกงใส่ผักหวานโอ้ยคิดฮอดเด้คิดฮอดบ้าน คิดฮอดแนวแซ่บบ้านเฮาเด้ <coughs> เสียงก็บ่มีขาหน่อยเอ้ย ปลาออก เอาเอาเอาปลาบืนปลาบืน <laughs> แล้วเตะขึ้นเลย <laughs> ยังกล่องละห้าสิบอยู่บ่ ห้าสิบบาทกล่องบักใหญ่ บุ้ยกินเบิดแล้วบ่อยู่เพื่อน เบิดแล้วบ่ เอาอีกแม่ <laughs> เอากล่องหนึ่งแม่
ขายหลายอยู่เนาะ
มันก็ร่วมกัน
เอากล้องได้ก็เลยแม่
แล้วคือดูแย่ถ้าบุญล่ะแม่ข่อยก็ได้
ผักหวานเฮาอย่างอยู่ค่ะ
ผักหวานยังอยู่ เฮ็ดบดกันตั้งแต่ซื้อพุ่นได้แม่นโอ้ยคือตืมหลายแต่น้อบาดนี่ ขึ้นกกโพกกว่าพี่น้องเอ้ย ไปหาแย่ไข่มดแดง มาครับ แม่บ้าน คันมาครับผู้นี้แล้วซื้อ มีแต่แนวเพิ่นอยาก มุกหยังคือเผาอย่างดี
มกปลาซิวจ้า
มุกปลาซิวอยากอยู่บ่ มีแต่แนวอยากเด้อ <laughs> ลูกเบิ่งก็ได้แม่ กุ้งเด้อนี่ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ขั้นในมาตลาดเออกุ้งกันละ
ว่าสิสั่งเราจังว่าข่อยถาม เอามือปนดีบ่เฮา เอามือปนบ่ เอาบักทั่วมาหนึ่ง
เออ แล้วขายเท่าไหร่เศร้าหาคือเศร้า เศร้าบาท กุ้ง
อันบ่แต่ว่าผัวสิเอามาไว้อัน
คือสิบ่เบิดก่อนเฮาดอกเบิ่งก่อน
บ่ โลเท่าใด สิถามเบิ่งอยู่ในคลิป
หากหากแล้ววะ
ภาคภาคไปอยู่กูหมองเจ้า
กุ้งอิหยังก็ตัวใหญ่ๆนี่
ไอ้ต้นกล้านี่แหละผ้าเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ดเบิดบ้านเบิดเมือง
เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
เฮ็ดจังซี่ล่ะ
หั่นล่ะมันจังได้เผยแพร่
เน็ตเน็ตสองละ
แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา
เน็ตสองละ ถึงมาเบิ่งข่อยอยู่น้ำเจ้าบัดนี้
กุ้งไฟกุ้งน้องนี่มั้งเราใส่
ยังยากนะมาส่ง
<laughs> หอยเชอรี่คือหอยปัง
โอ้ย มีมีหอยรวมค่ะ
กินบ่ทันเบิดอยู่
กินบ่ทันเบิดบ่
อันกระเทียมโทนบ่เนี่ยเนี่ยพ่อ
กระเทียมหยังนะคุณแม่กระเทียม
โทนได้นี่เนาะ
แม่นครับ
อืมแนวดองอ๋อซ่อนบักม่วงก็ได้จังว่าแวะมาเบิ่ง
เอาไปดอง
คือเฮ็ดกองใหญ่แท้กองจักบาท บักม่วงเบาบ้านเฮา แนวสมแนวสม บ่หนักดอกหิวจนปวดแขน <laughs> หวานตา อุ้ย คืองามแท้ นี่แหละเนี่ยเขาอยากได้ บ่เชื่อ
บ่เชื่อก็เบิ่งเบิ่งโลด
จักดำบ่ดำ
ดำคักดำแน่
ไก่ดำแล้ววะ เออดำคือลือดำจนว่าอีหลีอะเหรอ คันบ่เชื่อจักสิว่าจังได๋แม่นเนาะ ตัวละร้อยหกสิบไก่ดำไก่หายากจักหน่อยครับ
ซื้อข่อยแม่ข่อยเบิดเงินสองพัน แม่แม่แม่ ไข่บ่ไปบ่มีไข่
เอามื้อนี้มีแต่แนวหายากๆแปลกๆจักหน่อย ปลาตัวนี้ชื่อมันนี่คันฟังชื่อนี่คือสิเป็นตัวบักใหญ่ ปลาหยังก่อแม่
มาขับของ
ปลาคาบของอุ้ยคือสิเป็นตาคักขนาด
ตัวน้อยๆขับของได้บ่ได้
ขายจังไดบุล่ะ
เศร้าบาท
เก้าบาท เอาหมกหนึ่ง เออเป็นหมกกันเนาะแม่เนาะไปตอง ท่านได้ไปใส่อยู่ <laughs> โอ้ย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  เตือนเบิด
เดินไปต้นกา เอาภรรยามันนำ
ครับ
ภรรยาไปซื้อ
แม่ขายหยัง
ขายขาย ขายนี่ล่ะค่ะ
ดุด แต่ว่ามื้อนี้คือหลายแถวว่าน้ำผู้ใด
ยายรุ่นยายรุ่น
โอ้
ว่าจังไดเนาะค่ะ
เสาร์วันเสาร์ครับตลาดบ้านนาเจริญตำบลขามป้อมอู้อยู่นี่ก็มีไข่มดแดง เขมราฐบ้านเฮาอุบลราชธานีนี่ล่ะ ผู้ใดไปแย่ ขึ้นกกโพกกว่า ขึ้นวัดกุต้นแล้ววะหลายแน่ก็สิต้นบักว่าต้นบักม่วงเนาะบ้านเฮาเนาะ
ส่วนมากมันต้นหว่าหลายๆ
อุ้ย แม่ค้าดูเด้อโซนนั่นนี่เด้ออิหยังบุล่ะเราได้มาไก่
ไก่ไก่
กับใส่มัน ใส่ยังเหลืออยู่ อิหยังบุตัวนี้
นี่ตีนจ้ะ
ตีนแล้ววะห่วย <laughs> ตีนงัวพี่น้อง ต้มแล้วบ่คือเผาอะ เผาซื่อๆเขาเจ้าไปเฮ็ดสมตีนงัวตีนควายเนาะโอ้แซ่บ คักแน่ แนวแซ่บ ห่วยมื้อนี้บริการเรียนเป็นส่วนๆอยู่
โอ้โห โหดยังว่า
โคตรบ่
คนบ่คนน้อยๆแน่ว่า
เออ เรียนเป็นส่วนๆอยู่บริการ เฮ็ดบดเฮ็ดลมเฮ็ดขอนบ่คือเพิ่นเอิ้นเฮ็ดบดหรือเฮ็ดขอน เฮ็ดบดเนาะคันเฮ็ดขอนมันสิอันน้อยๆอืม คันซ้อนได้อยู่ในกินบ้านเฮาหน่อไม้ครับ คันแกงก็แซ่บโลด ใส่ ผักกะแยงหอมๆจักหน่อยใส่น้ำยานาง เขียดถุงละห้าสิบบาทบ่เอ่ยแล้วขาย เอาเลือกเลยครับสิบบาทสิบบาท
สิบบาททุกอย่างค่ะ
พอแล้วมาซื้อบัก บักเขือเมื่อเนียนบ่พอ ซื้อเมื่อเนียนหรือซื้อมากินกับลาบ เออ แซ่บสุอย่างสุแนว บรรยากาศทุกวันเสาร์ครับ ช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนแหน่จักหน่อย จักสิลมจักสิร้อนจักสิหนาวถ้ายามเช้าน่ะหมอกลงได้หลาย สายๆมาร้อน ยามมื้อแลงมาลมบัดนี้จักสิแนวใด จั่งว่าสุขภาพก็เปลี่ยนแปลงจักหน่อยเอ้าคือเก็บออกนำ โอ้มันมานำมันมานำไฟเนาะ แมงจีซ้อนมีฮอดแมงอันตับเต่าครับเอาคือมีตัวเดียวแม่ตับเต่า แมงจีซอน อาหารแซ่บบ้านเฮา ผักนางอ่างหญ้าผักกินกับลาบผักหอม ผักหอมผักซี่ มื้อนี้ผมมาสวยๆจังหน่อยครับเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆ
ได้ตัวเดียว
ตลาดตะลี่บ้านเฮาจะยัง คนยังหลายอยู่เด้เจ็ดโมงก็ได้ ดอกผัก หัวละเท่า ซ้ำหัวนี่
ตอนนี้หัวละสี่สิบ
อันนี้สี่สิบ ซื้อหัวซ้ำนี่ละเมื่ออาทิตย์หนึงบ่ทันเบิดอยู่
บดแล้วบ่กินเนาะ
ปาดแล้วปาดอีกได้ไหม <laughs> เว้นว่ากิน ปาดแล้วปาดอีกอยู่มันหัวใหญ่ <laughs>
เขาเรียก
เห็นเงินเฮียกันแล้ว
หมกปลาซิวนะคะหมกละห้าบาทจ้า
มุกปลาซิวของหวาน
แม่นหวานสิบบาท
บ่อยากมุกปลาซิวที่ อยากกินอันนี้
ถุงใหญ่
เอาถุงหน่อยถุงใหญ่
น้อย
เอาถุงหน่อยกับพ่อแม่ไปกินน้ำ ถุงละสิบ เอามาโรด
เอาแตงบ่
ครับ ข้าวโพดปิ้งก็มีบ่อย่างนี้
ค่ะฟักละสิบบาทค่ะ
แนวปิ้งแนวจีอันนี้มุกปลาซิวแล้ววะ
แม่นแซ่บอีเด้ปลาซิว
ปลาซิวน้องบ้านเฮานี่บ่
แม่นปลาซิวน้องสามันบ่ขมเด้
มันตัวขาวๆตัวใหญ่ๆ
แซ่บแม่นตัวขาวๆ
บ่
แม่น
ผมพันในปานขาบของมาละบ้าน
ปลาขับของ
<laughs> เสียเมื่อมกคือกันติ ข้าวหวานคือข้าวเหนียว
ข้าวหวานข้าวเหนียวก็มีเลยสองถุง
อยากว่าข้าวโพด เดี๋ยวหาหลอบักพริกก่อนโอ้ยบริการหลายผู้รู้ เออ <laughs> ขนมันหลายมันเกี่ยวเอาบางอย่าง บักพริกขัวข้าวคั่วแนวใส่ลาบ
ปลาปลาอยู่ทางในพี่ก็มี อันนี้ของกินเล่น
ปวด จักกระเป๋าจักหิวจักหาบเราก็ได้ ไปเบิ่งกันบักพริกน้ำใหญ่
ทางเขาเลย ผู้ดีเดียวที่เขาบันโนนมัน
คันเห็นบรรยากาศมันก็คิดฮอด หม่องเคยอยู่เคยนอน
อาหารตามสั่งหนาบ้าน
โอ้ยพริกบ่สุกตัวน้ำใหญ่
เออเดี๋ยวข่อยเอากล้วยมาร่วมกัน
ปาด
กันเราว่าสิ
คนคือร้ายแท้จราจรติดขัด
เอาอย่าบอกปลาทูนี่ ที่แม่นเพิ่นดูไปผู้หมองเนาะ
ครับพ่อได้เลาะพ่อได้ซื้อนี่แหละไอ้แม่
มามา
เห็นอยู่สุหม่องสุบอนแล้ววะ บ้านเฮาอยู่นะเอ้าคือบ่มีบักพริกสุกบัดนี้ ทั้งเฮาเข้ามามีบ่เหรอ <laughs> คันมาสวยๆแหน่ก็สิเป็นประมาณนี้คนก็แห้งหลายคือเก่านะแต่ว่าตลาดบ้านเฮาเพิ่นเปิดทำการบ่ดน ตีห้าฮอด บ่เกินเก้าโมงเอ้าแต่ละตลาดก็บ่เกินเก้าโมงคันเป็นตลาดชุมชนตลาด ในบ้านเฮานะพี่น้องประมาณนี้ล่ะ ขายบ่ดนแวบๆแต่เช้าแต่เสีย เอาบ่มีบักพริกอีหลีบัดนี้ นี่ดิเฮารอมาบางหันบ่มีเขียดทรายเลยเด้มีแต่เขียดอัน
เขียนหมูเขียนหน่อย
เขียดเขียดน้อยที่เขาจะไปไต่เอาเขียดทรายนี่ผมเบิ่งเด้อ เนี่ยนี่เขาเจ้าสิไปคั่วเอาคือบักหอยนี่มันอยู่น้ำทราย ถุงเท่าไหร่ล่ะบ่แม่ขาย
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยแนวหายากจังหน่อยผู้ใดเคยไปคั่วเขียด กว่าสิได้ได้ซัวซัวไป
ไปสัวสัวสัวเมียน
ซัวซัวไปซัวไปซัวมาได้กบ
ก็ม่วนเล่นจับง่ายก็ดอก
<laughs> ครับถุงละหนึ่งร้อยบาทเขียดหมูเขียดน้อยอันนี้เขียดทรายครับ
กล้วยสามสิบจ้ะ
สามสิบบาทกล้วยงามๆ ถุงเท่าไหร่
พริกบานเฮาค่ะถุงละ
ชาบาท หิวเอารถเนาะ
เอาสองถุงสามสิบเลยจ้ะ
บุ้ยกินบ่ทัน
เอาสามสิบโลไม่ยัง
กินบ่ทัน
กำดีๆได้บ่ได้เงินกำเพิ่นได้บ่
แจกเงินมานำตลาดว่าซั่น เป็นแนวใด แบ่งพันบ่
บ่แบ่งแบ่งเหลือแปดสิบแล้วล่ะ
คันเฮาเฮ็ดเสียแล้วเพิ่นให้แล้วบ่
นึกว่ามันมีถุงกางเกงไง
แบ่งร้อย
แบ่งเก้าสี่ใบ
โอ้ยเขาเจ้าคือบ่ห้องน้ำก้น แมงจีซอน แม่ข่อยเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้
มีลาบไก่ มีซุปบักมี่
ซุปบักหมี ซุปบักหมีภาษากลางคนอื่นหยัง ซุปบักหมีเออซุปบักขนุน <laughs> ลาบอิหยังหั่นน่ะ
ลาบไก่
ลาบบ่ละตำหยัง
ตำเจียวบอง
ตำแจ่วบองอืม ว่ามันตำกระป๋อม <laughs> เออแล้วเฮ็ดตำกระป๋อม
คือได้มาทางพี่บัดนี้
มามาแจกเงินว่าหั่น
ฮะ
โปรยเงินมานำตลาด
คือว่าแนวนั้น
บ่มีถุงแล้วก็ยัดใส่รถว่าซั่น
ของเพิ่นเออไอ้
ไปไสล่ะเจ๊
ก็บ่ทันได้โอนเงินให้อยู่
เจ๊ไปไสล่ะ
บ่มาบัดนี้
บ่ได้มา
มาคนเดียว เห็นกับไปช่องใหญ่แล้วบ่
ยั่งยั่งไอ้เก่งบ่ เอ้าเห็นแล้วบ่
เออย่างสวนเราอยู่ทาง
คือสร้างบ่ทักบ่ถ่ายส่องใหญ่
เราว่ามันสิ ว่ามันเจ้าเมื่อพุ่น
บ่าวสัญญาอีสานใต้
สวัสดีครับผมมื้อแลงไปพ้อกันอยู่ไส
เมื่อแลงสิเขาไปถนนคนเดินวันเสาร์จังแม่นเนาะ
แม่น
วันเสาร์ถนนคนเดินอยู่เขมราฐพุ่นแหล้ว
สิเข้าไปอยู่ไปหาไอ้โจดอก
บ่อืม
ไปเล่น
ป่ะป่ะ
แก้วจ้ะ ไปก่อน เรา
จนสิยกบ่ได้แล้วว่าพายเซ่แล้วสิบบาทยี่สิบบาท
จ้า
ถุงเท่าใดบ่ละกระสอบเท่าใด
กระสอบละเศร้าค่ะ
ยี่สิบบาทบักทั่วสิบบาทบักแตงยี่สิบ
แล้วคนเขาจะกระเป๋ตัดตอนเลยเศร้าเลย
แม่คือมาแปลก
ฮะ
คือมาแนวนี่มื้อนี่
โอ้ยมันมีมากอะมา
<laughs> ปลาเอือบเนาะเอือบคือบ่เอือบทันได้เอือบบ่
บ่ได้เอือบเลยเว้ยปลาสดสดร้อนร้อน <laughs> บ่แม่นเย็นเย็นเนี่ยปลาสดสดร้อนร้อน
ปลาส้ม แนวนี้เขาเอิ้นปลาหยัง
ฮะ
เขาเอิ้นปลาหยังนี่บ่ปลาเพาะ ผมก็ว่าแต่แบบคือจังปลาหูแต้มปลาหยังไปซั่นเนาะ
ตัวนี้นี่ปลา
มันหลายแนว
ปลานี่ปลาหยะปลาหยาง
ปลายาง ปลาแนวใดเขาเอาไปนึ่งแซ่บๆหั่น
นี่ตัวนี้แหละปลาหยางไปต้มอย่าไปต้มใส่ผักกะแยงนี่หนังมันสิบางๆมันสิเห็นมันสิบ่อันนั้น
อืม
เมื่อนั้นค่อย
ต้มใส่ผักกะแยง
แม่น แม่
ต้มยำน่ะเนาะ
แม่หั่นหั่นแล้วหั่นคือซอยปลาคอแล้วลวนล่ะ
แต่แซ่บแต่ว่าบ่มีผู้เฮ็ดให้กิน
ผู้นี้บ่แพ้
<laughs> ครับ
บ่ได้ลงบ่ล่ะ
บ่ได้เฮ็ดให้กินดอกบ่ได้อยู่จักเทื่อมีแต่ไปกับไป <laughs> แม่มาขายหยังขายบักเขือเขือโบราณ แม่นผู้เก่าอยู่บ่รึผู้ใหม่จื่อผมได้อยู่บ่
ที่ได้อยู่
ผู้เก่า กินบ่ทันได้เบิดอยู่ <laughs>
อะไรซื้อซอยแม่
ปลูกอยู่ไสนี่
สูง
บ่อนบ้านนาสนามบ่
ค่ะน้ำบ่
มื้อนี้สิไกลอยู่มื้อนี้สิแวะเข้าไปเบิ่งอยู่
เออน้ำบ่ขอนั่นล่ะ
นางเอก ตื่นจักทุ่มตื่นจักโมง บ่ เบิ่งหมอลำหั้นนะ เบิ่งหมอลำแต่ดึกพู้น <laughs> วุ้นเส้น เอาไหม มีแต่แนวขายดีๆโดยเฉพาะผักหลายเต็มตลาดเลย แล้วขูดเมียดใส่ละเด้อ
พักหลาย
บักทั่วปีด้วยนี่นักเรียนนี่
ทั่วปีจ้า
ทั่วปีทั่วเดือน เอิ้ด
ดอกก็มี
ก็ยาวลาดฟาดอยู่ทางพี่ หมากทั่วข้าวโพด บ้านเฮาผู้เฒ่าปลูกมาขายปลูกเองขายเอง พอได้อยู่ได้กิน หอมกระเทียมตั้งผีเด้อ
ไข่มดจ้ามดแดงมื้อนั้น
ไข่มด
มกหนูมกหนูเอาบ่ค่ะเอาไปส้มส้มเนี่ยค่ะ
คือไข่น้อยแท้ คือไข่ไข่หยังก่อนเนี่ย
ไข่ฝากไข่ฝากจ้า
ไข่ฝากมัน แนวนี้มันสิสุดถึงมันเป็นใหม่
เป็นเป็นที่แรกบ่ทันได้บ่ทันได้เป็นไข่
แต่ว่าผมงงอยู่ว่ามันมันสิสุดไข่บ่มันน้อยหน่อยๆคือว่าอันเป็นใหม่
มันสิสุดไข่บัดเรื่องเรื่องเทื่อมันก็เป็นโต
บ่
จ้าเรื่องเทื่อก็เป็นไข่ใหญ่ไปอีกจังได๋มะขามกวนจ้าไปซิมึงจ้าสิบบาทจ้า
จักบาทล่ะนี่
จ้า
ซื้อมาเพิ่มเบาหวานผู้เฒ่า
คนผู้เฒ่าพอดีกินกันจ้า
โอ้ยแต่แม่นเลาเฮ็ดดีจักอิหยังแหน่
จักอีหยังหรอจ้าหมกหนูก็มีค่ะ
หอยหอย
จ้า
นี่บ่ ถุงเท่าใด
ถุงละเศร้าค่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
ซาวบาท แล้วว่าเมื่อฮอดซอยก้อยโลดต้มแล้วบ่
หนังก็มีค่ะหนัง ต้มละค่ะต้มแล้วหนังก็
ต้มแล้ว
ก็ก้อยอย่างเดียวเหรอ
ต้มแล้ว
คือหรูเฮ็ดแท้ ขี้เหล็กบ่ทันได้เบิดอยู่อยู่เรือน แต่มันแล้วรู้ บักพริกซื้อแล้ว พริกซื้อแล้ว บักขามก็ยังอยู่มีแต่แนวยังแค่นอกบัดนี้ บ่มีแต่นี่ผักนี่ ผักหอมรวมนี่
เอาไหมคะ
เอาอยู่อันนึงแม่
หอมรวมเลย
เอาหอมรวม
ถามกูละเศร้า
อันขั้นหอดปลายตลาดมันก็สิขอนลงขอนลง <laughs> วันนี้
กูละเศร้ากูละเศร้า
เดี๋ยวมาเอาดากเด้อแล้วว่า เอาขึ้นในเมื่อแล้วนอทางไหนคือโพดแท้
ขายดีแล้วเมื่อน่ะ
บ่
ขายดีเถอะวะ
โอ้มันขายข้าวโพด
กูละเศร้าหาม
นี่ล่ะพ่อกันอยู่หนองผือนี่ซื้อเมื่อท่านกินเบิดอยู่นี่
โอ้ยกินได้ได้
เขาก็กินเมื่อวาน ปลูกหลายบ่แม่
แม่นสิเบิดอะไรหามยังให้หนึ่ง
บ่
อีกสองสามเที่ยว
ขันยามออกก็ออกความกันคือว่า
มันเป็นยามของมัน
เป็นยามของเพิ่น ตามฤดูกาล คันเบิดยามมันมันหนาวแล้วปลูกได้บ่บัดนี้
บ่ได้
บ่ได้
ถ้าถ้าเพี้ยนอีหลีก็สิได้อยู่ดอก
แล้วแล้วบัดนี้ แต่ว่ามีแต่หัวงามๆแล้วปลูกเอ้ามันหมานนี่แม่ ปลูกละยี่สิบบาท หอยครับหอย สวยๆจังหน่อยมันไต่หนีเบิดแล้วล่ะ เออหัว <laughs> มันบ่ถือกดอกแม่มันบังอยู่อยู่นี่คันบ่สวยไปก็หัน ไต่ห่มบักท่านท่านเป็นหมากบ่น้อปีนี้ ขนมโบราณ นี่เห็นบ่คันมันรอแถวบ้านเฮาเขาสิเอิ้นขนมหูช้าง คันไปเอิ้นทางอื่นขนมหูช้างเขาเจ้าบ่จักเจ้าบ่จักเจ้าเอิ้นข้าวโป่งข้าวเกรียบ
กินมาเนี่ยค่ะ
ขนมหูช้าง สมัยก่อนนี่บู๊ยคักแท้เด้อ ในสมัยที่ขนมขนมบ่ได้มีหลายปานนี้ ขนมไข่ขี้เกียจขนมหูช้างแล้วแต่ข้าวตะกี้เนาะแม่ซุมื้อนี้บ่ฮู้จักเด็กน้อย เด็กน้อยบ่จักเฮ็ดใหม่มาเรื่อย ไต่ห่มบักท่าน
จ้ามามามาซื้อข้าวต้มซอยแม่แน่นี่กองละเศร้าละเศร้า
กองละซาวบ่
จ้า
เสียบอยู่บ่ล่ะ
อร่อยมาก
อย่าถามแม่ค้านะเอามาอันนึง
จะเอาใส่กล้วยหรือใส่ถั่ว
เอาถั่วก็ได้แม่
เอาถั่วเนาะ
ครับบ่มีแบบร่วมบ่
อันแบบร่วมเจะเดือดร่วมบ่
แล้วแต่แม่คันร่วมได้ก็ร่วม
เมืองแม่ร่วมให้ขนาดนี้
นะ ใช่แล้วผู้จ่ายเงินบัดนี้
ผู้จ่ายเงินย่างไปก่อน
มันสิได้เซ็นบ่
เอาไป
ไปยัง
มาจ่ายเงินให้แน่ ซื้อพร้อมทีมพร้อมได้เงินหั่น
ยี่สิบบาท
สามบาท สามบาทก็ขาย แม่ใหญ่ขายหยังน้อทางพี่น้อ
โอ้ยขายกล้วยขายบักเขือสม
ขายกล้วยขายบักเขือส้มกล้วยจักบาทละกล้วยหั่น
ของแม่นี่สิบบาทหวีละสิบ
ใส่กล้วยหวีละสิบ
นี่เด้
คือขายได้
ขายได้ตัวของแม่เฮ็ดเองมันรีบ
มันฟ้าวมันคือบ่ทันได้เมื่ออยู่นี่
มันบ้านตึง
ตัวนี้ละแล้วโลดสิบห้านี่ตัวนี้ละสิบห้านี่
นี่งามอยู่นี่
เอานี่ต้นนี่ต้นกล้วยมันเรียบ แล้วขายหวีละสิบบาทกล้วยปลายมันมาแนวนี่แม่
อืม
ปลายมันดูว่ามันตั้งรีบ
มันตั้งมันตั้งนี่ มันบ่ตึงมันถอกได้แล้ว
คันสิเอาหลายก็สิหนักผู้ถือ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์อ้ายข่อยมาบ่
กลับแล้วค่ะ
บ่มาแสดงว่าพลาดได้นี่
ตอนแปดสิบ <laughs> ส่งส่งแต่ดอกกุหลาบมาให้
บ่มาวาเลนไทน์เนาะ โอ้ยเอาแนวอื่นอย่าเอาดอกกุหลาบ เอาเงิน <laughs>
เอาเงินซะเนาะ
มีบ่ปิ้งไก่แล้วเบิดล่ะ
ปิ้งไก่เบิดแล้วค่ะ
อ๋อปั่นข้าวจีก็ได้ เห็นไปแกะเห็นเห็นไปเกาะกระแสโคตรดังอยู่
แม่น
จอบซองแล้วอยู่
<laughs>
อาจารย์ผมเนี่ยหัน
บอก ตอนนี้เพิ่นบินไปกรุงเทพ
อืม บ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้วเรา จังได๋ก็สิมีเงินมีค้ำไปสั่นละจังหน่อย
แม่นงานงานหลายแรง
เอาอยู่บ่คือเราอยู่บ่ส่วนอ้ายข่อยไปไหมยัง
ไปออก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหากระแสก่อน
<laughs> เอา บ่โอ้ยคักเลย มันหมาน
อ้ายกินอยู่บ่หมู
ไหน โอ้คือหน่วยใหญ่สิหน่วยเท่าไหร่มึงถามราคาเราก่อน
อ๋อเนื้ออะไร
ป๊าดบ่ต้องถามหรอกเอาเมื่อบ่ได้ดอกเอาหน่วยหน่อยๆนี่ นี่นี่นี่ซ้ำนี่พอดี
มี
อันนี้เท่าไหร่พ่อ เอาตัวนี้ ผมจับนี่งามสุดเลยนี่ สุกแล้วมั้งนี่
แอนนี่บ่
โอ้ยหนัก
เจ้าบาทก็บ่
โอ้ย บ่เอาแต่ละพ่อ <laughs> กินบ่เบิดปลูกเองบ่
เราเข้ามาจากบุรีรัมย์
บูมาแต่บุรีรัมย์พุ่นนะ สุดยอดเลยฤดูกาลแตงโมครับคันกินก็กินผลไม้ตามฤดูกาล มันจังถูก
เฮ็ดกันแป๊บนึง
<laughs> นายถือซอย
เอาสิเมียนไว้ก่อนมันสิเสีย
ปันไดหยังนอนนี่ได้ยาสีเขียว ยาสีเขียวยาสูบมันเด้ บรรยากาศตลาด เอาแล้วคือปิดรัดผมน่ะเนาะบัดนี้เปิดให้แน่ ซาลาเปา
ซาลาเปาขนมจีบค่ะเป็นของคู่กัน
ซาลาเปาขนมจีบ เอาซาลาเปาครับ
สี่ห้าจ้ะ
ก้อนละเท่าไหร่
สามลูกยี่สิบ
เอาสามลูกก็ได้
เอาไส้อะไรคะ
รวมมาเลยครับ
หวานกับเค็ม
หวานหวานเค็มแล้วเอาสามรสไปเลยเนาะ
ครับเพิ่นมักกินขนมจีบเอาอยู่บ่
ได้เนี่ยมาให้
มันหลายแล้วมั้ย
ได้ดอกบัวมาให้ละ
ไก่โฮมท่านบางท่านเป็นหมากอยู่บ่นี่
เป็นอยู่ค่ะแต่ว่าร่วงหมดแล้ว
เป็นมันหล่นหมดแล้ว เฮามาสวยๆจังหน่อยครับแต่เสาคนหลายบ่เอ่ย
เยอะอยู่
หลายอยู่ เสาร์วันเสาร์ครับอยู่นี่มีตลาดย่ามเสาร์บ้านนาเจริญแต่ว่าตอนแรกถนนคนเดินเขมราฐเดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปเลาะเด้อคันได้มีโอกาสไปพี่น้องแต่มื้อนี้ก็สิมีหลายงานเด้เป็นอีกงานหนึ่งก็คืองาน ผู้ไทยผู้ไทยหนึ่งเดียวในเมืองอุบล ผู้ไทยบ้านปะคาครับปะคาชุมชนอำเภอเขมราฐพุ่นละ บ่ฮู้ว่าสิได้ไปบ่คันไปก็สิเก็บบรรยากาศมาฝาก เช้ามื้อนี้ออกเมื่อแล้ว ได้ครบสุอย่างสุแนวนี่คือสร้างบ่ได้กินปลาแดกย่างไก่ล่มบ่ลงไตบ่
คือสิแม่นจังซั่น
แม่ขายโลจังได
ตอนนี้บ่โลละหกสิบนี่
โลละหกสิบบาทปลาแดกปลาร่วมบ่
เออมันเป็นปลาขาว
กินกับส้มมันบักม่วงเบาว่าหั่นเด้อุ้ยเห็นปลาแดกกันน้ำลายแตกจักเป็นหยัง
บ่นี่
<laughs> ย่างย่าง <laughs> หันได้ซื้อดอกมื้อนี้สิไปทางใหม่อยู่
บ่
พอกันดูอยู่ดอกเนาะแม่เนาะเฮ็ดจานเท่าใด
ห้าสิบ
เอาแต่อันนั้นล่ะจักบาทแม่ร้อยหนึ่งไงเนาะได้บักหลายตัวร้อยหนึ่งก็ได้
เฮ็ดให้หลายอยู่
เบิ่งเฮ็ดเราลมกำลังมาแล้วจักแม่นสิลมสิฮ้อนสิหนาวล่ะมื้อนี้จ่ายเพิ่นแล้วบ่
ได้แล้ว